มีเหตุผลแล้วมีร้านเดียวที่รสชาติดีจริงๆพี่ลองไปดูแยก30นะ
อยู่หลังไมค์ก็จริงค่ะ แต่ลีลาการจัดรายการวิทยุทำให้แฟนเพลงเนี่ยรู้สึกว่าใกล้ชิดนะคะ พอเปิดหน้าไมค์ก็เลยมีสายโทรเข้ามาแบบนี้ค่ะ โทรเข้ามาไม่ขาดเลย บอกว่าอยากคุยกับดีเจโกนะคะ นี่เป็นชีวิตประจำยามเช้าของดีเจโก ตฤณ เรืองกิจรัตนกุลค่ะ ที่บอกเลยว่านี่เป็นงานประจำที่ต้องยึดไว้ให้มั่น เพราะเสียงยังขายได้นะคะ แต่ก็น่าเสียดายที่ปกติเข้าปลายปีจ็อบพิธีกรอีเวนต์เนี่ยทยอยเข้ามาแน่นเอียดแล้วนะ แต่ตอนนี้น้อยไปมากนะคะ แต่ก็พอมีอยู่บ้าง เพราะสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายเต็มร้อยค่ะ ไม่ใช่แค่ตัวเองที่ปรับตัวแต่ยังต้องเป็นผู้ฟังที่ดีด้วย รับฟังแฟนรายการมากขึ้น โดยเฉพาะช่วงโควิด -19 นะคะ บรรยากาศทุกอย่างก็อาจจะดูเคร่งเครียดไปหมด ดังนั้นค่ะ จะบอกข้อมูลอะไรเนี่ยก็ต้องกรองกันหลายชั้นหน่อยนะคะ ไปถามเทคนิคกันค่ะ
คือการเสพข่าวนะครับ คือมันก็ดีมากแหละ เพราะว่ามันเอาไว้ protect ตัวเองได้ มันทำให้รู้ข่าวสารบ้านเมือง มันทำให้ติดตามสถานการณ์ทัน แต่อย่างโควิดช่วงแรกเนี่ยมันมี fake news เยอะมาก มันไม่รู้แบบว่าอะไรจริงอะไรปลอม คุณเสพแล้วคุณงงหรืออะไรนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เสพข่าวที่มาจากหลายแหล่งหน่อยครับ เสพข่าวที่มีแหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือหนึ่งสองก็คือมันต้องมาจากมากกว่าหนึ่งที่ ทุกวันนี้คือเปิด feed Facebook หรือเปิด feed นู่นนี่นั่นอะไรก็ตาม อ่านปุ๊บแล้วแบบอ้ายตายแน่จะไปมันไม่ใช่ คือใจเย็นๆ มันอะไรก็ไม่รู้ตรงนั้นนะคนมันพิมพ์แก๊กแก๊กแก๊กสองแก๊กมันก็ได้แล้วนะครับ
จัดจ้านย่านออฟฟิศนั่นเอง เราจะมาล้วงลึกนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์เงินเดือน ว่าเฮ้ยเขาใช้ชีวิตกันยังไง
ไม่ว่าจะเป็นเช็ค Facebook รูด IG นั่งเคลียร์งานละลานเรื่องชาวบ้าน
เราจะมาดูกันว่าจริง ๆ แล้วมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างในแต่ละวันนะครับ ซึ่ง EP นี้เป็น EP แรก
เนี่ยแหละค่ะพูดแต่ละคำก็โดนใจคนฟังไปหมดนะคะ คุยเก่งพูดเก่งแถมชอบแชร์ด้วย ก็ทำให้ดีเจโกมาเป็นนักจัดรายการวิทยุที่มีแฟนคลับเป็นของตัวเองค่ะ ก็เป็นอาชีพที่ช่วงโควิด -19 เนี่ยแทบไม่ได้ work from home เลยนะคะ เขาบอกอย่างนั้นนะคะ แถมโอกาสยังหายไปไม่ต่างจากทุกคนด้วย แทนที่จะต่อยอดงานขายเสียงไปอีกหลายจ็อบ ตอนนี้ทำใจไปก่อนค่ะ
คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยด้วยอาชีพของผมเนี่ยงานที่จะต่อยอดไปได้เนี่ยมันก็คือพวกงานพิธีกร งานแบบออกไปถ่ายรายการหรืออะไรต่างๆนานาซึ่งปิดหมดเลยครับ shutdown ตัวเองหมดจะมีอย่างเดียวที่พอขายได้จริงๆ ตอนนี้ก็คืออย่างที่คุณพี่บอกมาเยอะคือเสียง คือตอนนี้ผมมีอีเวนต์นะแต่เป็นอีเวนต์เสียง ผมต้องไปยืนอยู่กับไมค์ตัวเดียวในห้องสตูดิโอแล้วก็สวัสดีมากครับ คือจินตนาการว่ามีคนนั่งกันอยู่เต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ มันใช้ได้แต่ตอนนี้มันมีได้แต่ job ทำนองนี้ job ที่เป็นเสียงยังพอไปได้ แต่ job ที่ต้องใช้กล้องหรืออะไรเงี้ยโอ้ หรือต้องใช้ฝูงชนมหาชนอย่างคอนเสิร์ตหรืออะไรเงี้ยยากมาก
แม้งานจะไม่ได้มีเยอะเหมือนทุกปีนะคะ เพราะสถานการณ์ยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ แต่ประสบการณ์และความตั้งใจค่ะ ที่ใช้อาชีพขายเสียงมายาวนานสำเร็จผลนะคะดีเจโกภูมิใจมากเพราะล่าสุดปีนี้ได้รับรางวัลนาฏราชด้วย สาขานักจัดรางวัลเพลงและบันเทิงยอดเยี่ยม จากรายการกินเวฟ 106.5 FM นี่แหละค่ะ หลังจากเข้าชิงกันมาหลายปีอยู่เหมือนกันนะคะ ตัวเองบอกตื่นเต้นมากนะคะ ก็เป็นความสำเร็จและความสุขจากการได้ทำในอาชีพที่ชอบ แล้วก็ยึดหลักการใช้ชีวิตว่าทุกอย่างต้องวางแผนค่ะ จัดตารางเวลาให้ดีและทุกงานจะผ่านไปอย่างราบรื่นนั่นเองค่ะ